สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อสงครามทำให้มนุษย์ล้มตายเป็นจำนวนมาก ซากศพที่ลอยเกลื่อนอยู่ในแม่น้ำทำให้มันติดใจรสชาติเนื้อมนุษย์ กับ Primeval โคตรเคี่ยมสะพรึงโลก เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้นและลุ้นระทึกขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ณ ดงบึงคิเบรา ประเทศบุรุนดี นักมนุษยวิทยาพร้อมกองกำลังติดอาวุธกำลังตรวจสอบพื้นที่บริเวณริมบึงคิเบรา และพวกเขาพบซากศพเป็นจำนวนมาก บุรุนดีเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความรุนแรง มีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าสงครามคือฆาตกรที่อาศัยอยู่ในบึงคิเบรา มันฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมาก กระสุนปืนไม่สามารถเจาะทะลุผิวหนังมันได้ ผู้คนต่างหวาดกลัวและตั้งชื่อให้มันว่ากุสตาฟ ข่าวการเสียชีวิตของนักมนุษยวิทยาอาสาสมัครจากต่างชาติที่ตกเป็นเหยื่อของเจ้ากุสตาฟโด่งดังไปทั่วโลก นั่นจึงทำให้โรเจอร์บก.สำนักข่าวยักษ์ใหญ่อยากจะทำข่าวของเจ้าจระเข้ยักษ์ตัวนี้ เขาจึงทำการส่งทีมนักข่าวของเขาไปยังดงบึงคิเบรา แม้บุรุนดีจะเป็นประเทศที่ยากจน มีสงครามกลางเมืองที่กินเวลายาวนานกว่า 40 ปี เป็นเขตสู้รบ มีโรคระบาด การก่อการร้าย และคอร์รัปชัน แต่โรเจอร์พอมีเส้นสายอยู่บ้าง ตราบใดที่ทีมข่าวของเขาไม่เข้าไปยุ่งกับการเมืองภายในประเทศ พวกเขาจะปลอดภัย โรเจอร์ส่งคนในพื้นที่มาดูแลทีมข่าวของเขา เขาคนนี้คือฮาวาเอาโอตูมาเควซาถือเป็นโชคดีของผมที่พี่แกมีชื่อฝรั่งว่าแฮร์รี่ ไม่งั้นคงลิ้นพันกันทั้งคลิปแหละนะ ทีมข่าวเดินทางขึ้นเหนือเพื่อมาสมทบกับแมทคอลลิน ผู้เชี่ยวชาญเรื่องจระเข้ พวกเขาล่องเรือขึ้นเหนือเพื่อไปยังหมู่บ้านนาดาวา แต่แล้วในคืนนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อผู้ก่อการร้ายลอบโจมตีเรือของพวกเขา แต่โชคดีที่ทีมข่าวมีทหารคอยคุ้มกัน พวกเขาสามารถสังหารกลุ่มผู้ก่อการร้าย แล้วรอดมาได้ เช้าวันต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านนาดาวา เพื่อมาสมทบกับคลีก คลีกเป็นพรานป่า เขาล่าจระเข้และเขาเคยปะทะกับเจ้ากุสตาฟมาแล้ว พวกเขาสร้างกรงเหล็กขนาดใหญ่ยักษ์เพื่อใช้สำหรับจับเป็นเจ้ากุสตาฟ และกุสตาฟเพิ่งเขมือบคนอีกหมู่บ้านที่อยู่ห่างออกไปเพียงแค่ 30 กิโลเท่านั้น แต่การจะไปที่หมู่บ้านแห่งนั้น ทีมข่าวต้องเดินทางผ่านเขตปกครองของผู้ก่อการร้าย ที่มีฉายาว่าลิสตันกูสตาฟแต่ทีมข่าวก็ไม่มีทางเลือก พวกเขาออกเดินทางตั้งแต่รุ่งสางเพื่อเลี่ยงการปะทะ และในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านที่มีการพบเห็นเจ้ากูสตาฟ ชาวบ้านนำเจ้าหมาน้อยลอยแพเพื่อเป็นสัญญาณเตือนภัย หากเจ้ากูสตาฟนั้นมาถึง โดยอวีวาก็ทนดูไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจช่วยเจ้าหมาน้อยขึ้นมาจากแม่น้ำ คลิกแนะนำว่าหากจะขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ทีมข่าวจำเป็นต้องไปทำความเคารพหมอผีประจำหมู่บ้าน ต่อมาพวกเขาก็เดินทางไปยังดงบึงคิเบรา กว่าจะมาถึงก็เย็นมากแล้ว พวกเขาวางกรงไว้บริเวณริมบึงคิเบรา แล้วใช้ฟีโรโมนของจระเข้ราดไปบนตัวเหยื่อที่ยังมีชีวิต เพื่อดึงดูดเจ้ากูสตาฟ ในคืนเดียวกันนั้น ทีมข่าวจะรออยู่ที่แคมป์และคอยสังเกตการณ์จากกล้องวิดีโอที่ติดตั้งอยู่ที่กรงเจ้ากูสตาฟ ส่วนแมทกับคลิกจะซุ่มดูอยู่ไม่ห่างจากกรงมากนัก ท่ามกลางความมืดที่เต็มไปด้วยหมอกหนา ไม่นานนักเจ้ากูสตาฟก็ปรากฏตัว แต่มันฉลาดมันไม่สนใจเหยื่อที่ดิ้นอยู่ในกรง ในขณะที่มันกำลังจะว่ายน้ำหนี แมทก็ยิงเครื่องติดตามใส่มันได้ ในคืนนั้นฝนก็ตกลงมาหนักมาก และในเช้าวันต่อมาพวกเขาก็พบว่าเจ้าแพะในกรงนั้นหายไปแล้ว ต่อมาในขณะที่สตีเวนกำลังถ่ายอะไรไปเรื่อย เขาก็บังเอิญไปเจอบางอย่างเข้า กลุ่มผู้ก่อการร้ายทำการจับหมอผีประจำหมู่บ้าน และทำการสังหารเขาทิ้ง โดยสตีเวนก็แอบถ่ายเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้ ระหว่างที่ทีมข่าวกำลังคุยกันว่า จะปล่อยคลิปวิดีโอนี้สู่สายตาชาวโลกได้ยังไง โจโจก็แอบเข้าไปในกรงที่ใช้สำหรับจับเจ้ากูสตาฟและพยายามตะโกนเพื่อล่อมันออกมา ทันใดนั้นเจ้ากูสตาฟจระเข้ขนาดใหญ่ยักษ์ก็พุ่งเข้าจู่โจมกรงจากด้านข้าง มันเหวี่ยงกรงขนาดใหญ่ยักษ์ตกลงไปในแม่น้ำได้อย่างง่ายดาย มันพยายามจะเขมือบโจโจที่อยู่ในกรงเป็นเวลาเดียวกับที่ทีมข่าวและทหารมาถึง และก็ได้กระหน่ำยิงใส่เจ้ากูสตาฟแต่ดูเหมือนมันจะหนีไปได้ ทิมและสตีเวนช่วยโจโจขึ้นมาจากน้ำได้ อีกด้านหนึ่งที่แคมป์อาวีวาเธอก็บังเอิญเห็นทหารนายหนึ่งที่กำลังขโมยเงิน และทหารนายนี้พยายามจะทำร้ายเธอด้วย แต่แล้วทันใดนั้นเขาก็ถูกเจ้ากูสตาฟที่หนีกระสุนและระเบิดขึ้นมาจากน้ำเข้าเล่นงาน มันเขมือบร่างทหารอย่างบ้าคลั่ง อวีวาจึงอาศัยจังหวะนี้หนีไปหาพวกทิมได้ จากเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้น นั่นจึงทำให้พวกเขาตัดสินใจหยุดการถ่ายทำทั้งหมด แล้วเก็บข้าวของออกจากประเทศภายในคืนนี้ แต่แล้วทันใดนั้น ทหารนายหนึ่งที่ยังเหลือรอดก็ยิงปืนใส่คลีตจนบาดเจ็บ พวกทหารเป็นคนของฝ่ายผู้ก่อการร้าย มันรู้ว่าทีมข่าวถ่ายคลิปการสังหารหมอผีไว้ได้ มันจึงทำการยึดคอมพิวเตอร์ไว้ และกะที่จะสังหารทุกคนทิ้ง แต่แล้วทันใดนั้นโจโจที่แอบอยู่ในพงหญ้าก็ยิงใส่ทหารนายนี้ แล้วช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ได้ พวกเขาหนีมาหลบที่กระท่อมริมแม่น้ำ และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเจ้ากูสตาฟโผล่มาแล้วเข้าจู่โจมกระท่อมริมแม่น้ำอย่างบ้าคลั่ง กระท่อมริมแม่น้ำพังพินาศทุกคนต่างพากันว่ายน้ำหนีขึ้นไปบนซากไม้ และคลีกที่บาดเจ็บจากการโดนยิงก่อนหน้านี้ ตัดสินใจที่จะระเบิดตัวเขาไปพร้อมกับเจ้ากูสตาฟ เจ้ากูสตาฟเขมือบและเหวี่ยงคลีตกระเด็นลงไปในน้ำทันใดนั้นก็เกิดการระเบิดขึ้น แต่นั่นก็ไม่ได้สร้างบาดแผลให้มันเลยแม้แต่น้อย กูสตาฟเขมือบคลีกต่อหน้าต่อตาพวกทิม ก่อนที่มันจะดำหายลงไปใต้พื้นน้ำ เช้าวันต่อมาเรดาก็แสดงตำแหน่งของเจ้ากูสตาฟ มันน่าจะนอนหลับอยู่ในพงหญ้า ทันใดนั้นก็มีฮอลำหนึ่งโผล่มา พวกทิมจึงไม่รอช้า พวกเขารีบตรงดิ่งไปที่ฮอลำนั้น แต่แล้วกลุ่มผู้ก่อการร้ายก็โผล่มา พวกมันจู่โจมใส่ฮอและพวกทิม นั่นจึงทำให้ฮอบินหนีไป พวกทิมพยายามหนีตายสุดชีวิต โดยมีรถของกลุ่มผู้ก่อการร้ายไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด พวกทิมแยกกันไปคนละทาง โจโจหาจังหวะยิงใส่รถผู้ก่อการร้าย นั่นจึงทำให้รถเสียหลัก แล้วพวกมันคนหนึ่งก็ลอยไปกระแทกกับต้นไม้จนตายคาที่ แต่โจโจก็กระเด็นตกลงไปในน้ำและกำลังถูกผู้ก่อการร้ายเล่นงาน ทิมพยายามเข้าไปช่วยโจโจ แต่เขาก็ไม่สามารถเอาชนะผู้ก่อการร้ายได้ และในขณะที่ทิมกำลังแย่ อวีวาก็โผล่มาแล้วยิงใส่ผู้ก่อการร้าย และช่วยชีวิตทิมเอาไว้ได้ ทางด้านสตีเวนก็วิ่งหนีเข้าไปในบึงน้ำทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังคลืบคลานอยู่ในพงหญ้า คงจะไม่มีคำไหนอธิบายได้ดีกว่าคำว่าหนีเสือปะจระเข้เพราะตรงหน้าเขาในตอนนี้คือเจ้ากูสตาฟจระเข้ขนาดใหญ่ยักษ์มันไล่ตามสตีเว่นอย่างบ้าคลั่ง ความเร็วของมันเมื่อตะกายอยู่บนบกนั้นไวจนเหลือเชื่อ สตีเวนวิ่งหนีจากเจ้ากูสตาฟสุดชีวิต ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ทิม ทิมกำลังตามหาสตีเวน แต่ทิมก็เจอเพียงแค่กล้องวิดีโอของเขา ไม่นานหลังจากนั้นแฮร์รี่ก็โผล่มา ทิมและอาวีวาบอกเล่าเหตุการณ์สยดสยองที่เกิดขึ้น เป็นเวลาเดียวกับที่ทิมเหลือบไปเห็นสร้อยของหมอผีที่ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายสังหารก่อนหน้านี้ แต่มันก็สายไปแล้ว เพราะแฮร์รี่เขานี่แหละที่เป็นผู้นำของกลุ่มผู้ก่อการร้าย เขาก็คือลิสตันกูสตาฟและเขาต้องการคอมพิวเตอร์ที่มีคลิปวิดีโอ ตอนที่เขาสังหารหมอผีที่สตีเวนแอบถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ และถ้าพวกทิมไม่ยอมร่วมมือคงจบไม่สวยอย่างแน่นอน ทิมจึงบอกว่า เขามีเรดาร์ที่แสดงตำแหน่งของเครื่องคอมพิวเตอร์ ถ้าไปยังตำแหน่งที่แสดงในเรดาร์ก็จะหาคอมพิวเตอร์ได้ไม่ยาก ผมว่าเพื่อนๆหลายคนคงจำได้ เรดาร์นี้ไม่ได้แสดงตำแหน่งของคอมพิวเตอร์ แต่มันแสดงตำแหน่งของเครื่องติดตามที่แมทยิงใส่เจ้ากูสตาฟไว้ก่อนหน้านี้ พวกทิมพาลิสตันกูสตาฟล่องเรือมาใกล้ตำแหน่งที่แสดงบนเรดาร์ พวกเขาเดินต่อเข้าไปในบึงน้ำ ลิสตันกูสตาฟสั่งให้ทิมและลูกน้องของเขาไปยังจุดที่แสดงบนเรดาร์ มันคล้ายกับรังของเจ้ากูสตาฟที่เต็มไปด้วยซากกระดูกสัตว์จำนวนมาก และทิมก็พบว่าเครื่องส่งสัญญาณตกอยู่ในรังของเจ้ากูสตาฟ และในรังของมันยังมีมีดตกอยู่ด้วย เมื่อได้จังหวะทิมจึงใช้มีดจู่โจมใส่ผู้ก่อการร้าย ทางด้านอวีวาก็ใช้ฟีโรโมนของจระเข้สาดใส่ลิสตันกูสตาฟและพยายามวิ่งหนี แต่ทั้งคู่ก็ไปไม่รอด และในขณะที่ทั้งคู่กำลังแย่ เจ้ากูสตาฟก็โผล่มา มันได้กลิ่นฟีโรโมนที่อวีวาสาดใส่ลิสตันกูสตาฟ มันจึงพุ่งเข้าหาและเขมือบลิสตันกูสตาฟอย่างบ้าคลั่ง ทิมและอวีวาจึงอาศัยจังหวะนี้หนีมาที่รถได้ เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าหมาน้อยที่อวีวาช่วยชีวิตมันไว้ก่อนหน้านี้ก็โผล่มา อวีวาจึงพยายามพามันไปด้วย ทันใดนั้นเจ้ากูสตาฟก็พุ่งจู่โจมเธออย่างบ้าคลั่ง แต่ทิมก็ขับรถพุ่งชนเจ้ากูสตาฟแล้วช่วยอวีวากับเจ้าหมาน้อยไว้ได้ แต่เจ้ากูสตาฟก็ไม่ลดละความพยายาม มันจู่โจมรถและหมุนควงสว่านอย่างบ้าคลั่ง ทิมจู่โจมกลับโดยมีด ในขณะเดียวกันเขาก็เร่งความเร็วรถ และในที่สุดพวกเขาก็หนีจากการตามล่าของเจ้ากูสตาฟได้ ทิมและอาวิวาเดินทางกลับอเมริกา และพวกเขาตัดสินใจพาโจโจและเจ้าหมาน้อย ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกาด้วย ก็จบกันไปแล้วครับกับ Primeval โคตรเคี่ยมสะพรึงโลก เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย